แพ5ช่างปล่อยให้หลวงสวัสดิ์30ช่าง2รายนี้อยู่เมืองพิชัย นะครับจะเห็นว่าอำแดงสมบุญเนี่ยนะครับมีเงินเยอะมากนะครับรวมๆกันนี่ เป็น100ช่างนะครับก็มีลูกหนี้อยู่ตามหัวเมืองทั่วไปนะครับ หรือว่านะครับพระยาวิชิตรักษาผู้เป็นที่พระยาภักดีศรีสุริยเดชเจ้าเมืองตาก ใช้ให้อ้นไปเล่นเงินกับมะกบ มะออบมะกอบลูกหนี้นะครับเป็นเงินตา2ช่างนะครับ เล่นกับนายโปอำแดงป้อม100รูเปียนะครับไปเล่นกับไอ้ เตะบุตรเขยนะครับ40รูเปียอะไรทำนองนี้นะครับจะมีเรื่องราวอย่างนี้เต็มไปหมดนะครับ คราวนี้นะครับก็คือเศรษฐกิจมันเติบโตขึ้นมาเศรษฐกิจเงินตรามันขยายตัวมาถึงเขตขยายตัวขึ้นทั่วไปนะครับแล้วการขยายตัวของเศรษฐกิจเงินตราแบบนี้ทำให้ผู้คนมั่งมีมากขึ้นนะครับมี เงินทองนะครับมีสิ่งของเครื่องใช้นะครับแล้วก็แสวงหาความร่ำรวยกันมากขึ้นนะครับแต่ว่านะครับในสภาพเช่นนี้ สภาพ บรรยากาศทางเศรษฐกิจเช่นนี้มันงอกเงยขึ้นมาในระบบการเมืองที่ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะครับมันจึงทำให้นะครับ ความปั่นป่วนเนี่ยมันเยอะนะครับเจ้าเมืองและกรมการเมืองต่างๆที่อยู่กันเป็นค่อนข้างอิสระเนี่ยนะครับแทนที่จะเป็นคนจรรโลงระเบียบนะครับ แก้ไขความขัดแย้งนะครับกับ ไม่ช่วยด้วยนะครับแต่ดันทำปัญหาเองด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงโจรผู้ร้ายนะครับแล้วก็ลงเอาเงินกับราษฎรนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ทำตัวเป็นปัญหาเสียเองนะครับดังนั้นอย่างที่ผมบอกในตอนแรกนะครับทางออกของราษฎรส่วนหนึ่งก็คือเดินทางนะครับไปฟ้องอุทธรณ์ที่ศาลที่กรุงเทพนะครับสุดท้ายศาลที่กรุงเทพเนี่ยก็จะส่งคนเข้ามานะครับจัดการให้หรืออย่างน้อย เราก็จะได้รับการพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับโดยศาลที่กรุงเทพนะครับ ดังนั้นในสายตาผมนะครับรัฐสมัยใหม่นะครับอย่างน้อยในมิติของกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมที่มันมีมาตรฐานนะครับวงเล็บมีมาตรฐานมากกว่าเดิมนะครับมันจึงเป็นความต้องการของคนทั่วไปนะครับที่เรียกร้องให้เกิดและเรียกร้องให้มีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีเรียกร้องมาก่อนการปฏิรูปแล้วนะครับ ถ้าจะยืมคำของอาจารย์อาคินนะครับมาใช้อธิบายก็คือความเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับมันทำให้ผู้คนละเมิดกฎเกณฑ์แบบเก่านะครับหรือว่าละเมิด ระบบไพ่นะครับก็คือระบบเก่าไม่สามารถที่จะรองรับจัดการความเปลี่ยนแปลงหรือปัญหาใหม่ๆได้นะครับระบบแบบใหม่นะครับที่มีมาตรฐานมากกว่าเดิมนะครับจึงเป็นสิ่งที่ ผู้คนนะครับโดยทั่วไปเรียกร้องนะครับแล้วอยากจะให้มีขึ้นนะครับรัฐสมัยใหม่จึงไม่ใช่ถูกโยนลงมาจากชนชั้นนำอย่างเดียวนะแต่มันมีความ เปลี่ยนแปลงที่มันเรียกร้องอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณอาจารย์ณัฏฐพงษ์มากนะครับ อาจารย์พูดได้อย่างน่าฟังนะครับถึงชีวิต ของสามัญชนนะครับ คนตัวเล็กตัวน้อยในช่วงของการเปลี่ยนเข้าสู่รัฐสมัยใหม่นะครับ ความสัมพันธ์เรื่องกฎหมายเศรษฐกิจนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับ ผมขออนุญาต สำหรับการซักถามนะครับ การแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมมีเวลาให้อาจารย์เยอะพอสมควรครับ ครับ ก็เรียนเชิญครับ ถ้าใครมีคำถาม ซักถามได้นะครับ
เรามาด้วยกันนะครับอาจารย์
ผม สวัสดีครับ คนรู้จักกันเนี่ยน่ากลัว ผมไม่มีอะไรมีคำถามแซวอาจารย์ ที่ปรึกษาอาจารย์ณัฐพล คือน่าสนใจว่า คำอธิบายของอาจารย์ณัฐพลเนี่ย พยายามที่จะสร้างคำอธิบายที่เชื่อมกับงานของอาจารย์นิธิ ใช่ไหมว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงต้นโกสินทร์เนี่ยมีการค้า เกิดขึ้นแค่การผลิตเพื่อการตลาดเศรษฐกิจแบบตลาดมันเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็ทำให้ คนมันเปลี่ยนโลกทัศน์ มาสู่การคิดแบบประจักษ์นิยมเหตุผลนิยมมนุษยนิยมขึ้นมา แล้วอาจารย์ก็พยายามจะบอกว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจแบบนั้นน่ะ มัน แผ่ซ่าน ขยายตัวขึ้นมากว้างขวาง ในช่วงรัชกาลที่4ที่3ที่4ที่5อะไรใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นภาพที่ผมรู้สึกว่า มันเชื่อมกับสิ่งที่ ท่านอาจารย์นิธิได้ทำไว้อะไรเงี้ยนะครับ ทำให้เห็นถึงการขยายตัว อันใหญ่หลวงที่เกิดขึ้น จากบริบทภายใน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปัจจัยภายในนะครับ ข้อสงสัยผมก็คือว่า อาจารย์เวลาอาจารย์พูดเนี่ย อาจารย์ก็ ตั้งคำถามกับงานของอาจารย์ เสกสรรอาจารย์กุลดา ใครต่อใครเยอะแยะไปหมดนะครับเยอะแยะไปหมด ที่ทำเรื่องการปฏิรูปสมัยรัชกาลที่5แต่ว่างานบางชิ้นอย่างที่เรื่องการเปลี่ยนแปลงของโลกทัศน์ชนชั้นนำไทยอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ผมสงสัยมากว่าอาจารย์นิธินี่ทำให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสมัยต้นโกสินทร์เนี่ยมันขยายตัวอย่างกว้างขวางนะครับ แต่พอมาถึง งานชิ้นนั้นเนี่ยมันเหลืออยู่คนเดียว ใช่ไหมครับ คำถามคือเวลาอาจารย์บอกว่า อาจารย์จะดีเบตกับงานของอาจารย์กุลดา งานชิ้นนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนในงานของอาจารย์ หมายถึงงานชิ้นที่ว่า โลกทัศน์อะไรเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของโลกทัศน์ชนชั้นใน ที่พิมพ์มา3ครั้งแล้วเนี่ย3ครั้ง อาจารย์โพสิชันงานของ ท่านผู้นั้นยังไง อาจารย์พอจะเข้าใจประเด็นผมใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับ
อาจารย์หันหน้าผิดนะครับอาจารย์ต้องหันหน้า ผมไม่ได้เถียงครับผมก็ขยายต่อนะครับอาจารย์อัตจักรทำชนชั้นนำผมก็มองที่สังคมนะครับเพราะผมไม่ค่อยสนใจชนชั้นนำเท่าไหร่นะครับ โอ้นั่งข้างกันด้วย
อาจารย์ตอบแล้วใช่ไหมครับ
ตอบแล้วครับ
ครับก็ยิ่งไกลยิ่งเจ็บนะอาจารย์นะ ถ้าท่านอื่นมีคำถามเรียนเชิญเลยนะครับ ครับอาจารย์ณัฐพงศ์ก็จะตอบคำถามหรือแสดงความคิดเห็นก็ได้ครับเชิญอาจารย์เกรียงศักดิ์ครับ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ คือ โอเคมันเกิดความต้องการจากข้างล่างเนี่ย เรียกร้องไอ้สิ่งที่มันเป็นคือสร้าง ให้รัฐให้กรุงเทพอะเข้ามาจัดระเบียบอะไรต่างๆคำถามของผมก็คือว่า แล้วกรุงเทพทำไมสนใจเข้ามาจัดระเบียบ คือ ถ้าสมมติว่ากรมการเมืองแบบเดิมระบบเจ้าภาษีแบบเดิม มันยังเป็นประโยชน์อยู่หรือ work อยู่เนี่ย ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ที่ถามผมรู้แล้วว่างานอาจารย์อาจจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ถ้าอ้างอิงจากงานอาจารย์อัตจักรก็คือชนชั้นนำสยามเองก็มีความต้องการที่จะ มีสำนึกทางประวัติศาสตร์ที่จะเป็นผู้กำหนดความเป็นไปของ อะไรของรัฐหรือว่าของอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่ามัน ก็สอดคล้องกันพอดีกับความต้องการของคนข้างบนนะครับที่จะจัดการอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองมีฐานะ ของกษัตริย์ที่ เป็นผู้กระทำการได้จริงๆอันนี้ยืมคำอาจารย์อัดมานะครับ น่าจะเป็นความสอดคล้องกันพอดี
คืออย่างนี้อาจารย์ขอนิดเดียวครับ
ครับอาจารย์
ไอ้ ช่วงเวลาที่อาจารย์ศึกษาอยู่เนี่ยมันก่อนตั้งหอรัชดากรพิพัฒน์หรือเปล่า คืออย่างนี้จะไปสัมพันธ์กับงานของอาจารย์กุลดาเลยนะครับว่าอาจารย์ไปปฏิเสธงานอาจารย์กุลดาในเนี่ย คือไม่ได้ปฏิเสธว่า
ไม่ได้ปฏิเสธ
ไม่ วิจารณ์งานอาจารย์กุลดาบ้างเพราะว่างานอาจารย์กุลดาเห็นว่า ในช่วงนี้ช่วงจังหวะที่ฝรั่งเข้ามาแล้วมาเปลี่ยนแปลงไอ้กฎเกณฑ์ทางเศรษฐกิจของไทยหรืออะไรต่างๆเนี้ยมันเป็นช่วงแล้วก็คือหมายว่า ขุนนางเนี่ยก็หมดฐานทางเศรษฐกิจลงเพราะสนธิสัญญาเบาลิ่งอะไรทำนองนี้นะครับ มันจึงเกิดการที่รัชกาลที่5ท่านสามารถท่าน สถานการณ์เนี่ยคือท่านฉวยโอกาสในแง่การตั้งหอรัชดากรพิพัฒน์ขึ้นมา เพื่อเก็บภาษี แล้วก็เอาภาษีนะมาสร้าง ส่วนหนึ่งเอามาสร้าง การปฏิรูป
ครับ
ครับขอเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ
มีสองคำถามครับ คำถามแรกคือ ที่อาจารย์เลี่ยวบอกว่าคือพอสามัญชนมีปัญหาแล้วไป ก็เลยไปฟ้องคดีในกรุงเทพแบบเนี้ยคือผมไม่แน่ใจว่า เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าศาลที่กรุงเทพคือหมายความว่ามันทำราวกับว่า คือฟังดูแล้วเหมือนว่าสามัญชนมีระบบศาลแบบสมัยใหม่อยู่ในหัวแล้วจึงไปที่กรุงเทพแล้วจะพบว่าจะได้ความยุติธรรมผมรู้สึกว่ามันเอ๊ะก็ชาวบ้านก็อยู่ในท้องถิ่นไม่ใช่เลยใช่ไหมก็ควรจะต้องคือสมัยก่อนผมเข้าใจว่าแม้กระทั่งชนชั้นนำเองเนี่ยก็ตระหนักว่าไอ้เรื่องศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องไว้ให้ผู้พิพากษาทำมาหากินใช่ไหมครับเจ้าอะไรล่ะ หมูหมากาไก่มาเจ้าสุภาก็ว่าดีเพราะฉะนั้นคือผมจึงฟังแล้วคือรู้สึกเอ๊ะเหมือนกับทำเราว่าชาวบ้านรู้ว่าไปศาลที่กรุงเทพแล้วเราจะพบกับศาลสมัยใหม่เลยผมคิดว่ามันมาได้ไงอันนี้ข้อแรกครับข้อที่สองอันนี้อยากรู้ไม่สำคัญมากเลยนะครับไอ้ที่ซื้อช้างมา3ช่างแล้วขายช้างไป5ช่างเนี่ยเขาเลี้ยงนานเท่าไหร่ได้เพิ่มอีก2ช่างเนี่ย อยากรู้จริงๆคือมันเลี้ยง5เดือนหรือว่าเลี้ยงอีก8ปีนะ ขอบคุณมากครับ
คือคำถามแรกนะทำไมชาวบ้านรู้ผมคิดว่ามัน ไม่ใช่รู้ในฐานะที่ กรุงเทพเป็นศาลสมัยใหม่นะแต่ผมคิดว่าพอ คือผมสนใจคนที่เดินทางนะครับที่เดินทางค้าขายนะอาจารย์แล้วผมคิดว่าพอเดินทางค้าขายไปเจอคนอื่น ไปมีปัญหาคนอื่นเนี่ยเขาเริ่มนิยามว่าหม่องจันละ บังคับอังกฤษ จีนโกซิลดีบังคับฝรั่งเศสคือรู้ว่าโลกนี้มันมีอำนาจ อยู่หลายๆตัวแล้วอำนาจแบบไหนที่จะมาจัดการกับไอ้กรมการเมืองท้องถิ่น ที่มัน ไม่ค่อย work กับเราก็จะเริ่มรู้ว่าอันนี้ผมคิดเอาเองนะว่าพอโลกกว้างขึ้นก็เริ่มจะรู้ว่าจะเล่นมันยังไง เล่นกับอะไรยังไงต่อรองกันยังไง อันนี้เดาเอานะครับส่วนไอ้เลี้ยงกี่ปี ผมใบบอกมันไม่ได้บอกว่าเขาเลี้ยงกี่ปีนะแต่ว่าผมคิดว่าไม่นานนะครับเพราะ ไม่น่าจะนานนะครับเพราะถ้านานมันก็จะไม่ตรงกับที่ผมคิด ขอบคุณครับผมอาจารย์
ครับขอบ ครับคำถามสุดท้ายครับอาจารย์สายชน
ตัวจริงเสียงจริง The Voice
<laughs> เราจะปล่อยให้ลูกศิษย์เราโดนถามถามถามแล้ว มากขนาดนั้นก็อยากจะช่วยนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเวลาเราพูดถึงรัฐสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆปฏิรูปการปกครองอยู่ๆมันตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์แต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปอย่างมากเลยนะคะตั้งแต่รัชกาลที่1มา2มา3มา4มา5เนี่ย คือองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐที่จะเข้าไปในท้องถิ่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเข้าไป2 4 3 5แต่มัน ขยายออกไปเรื่อยๆอะค่ะอย่างเช่น เจ้าภาษีและอากรขยายออกไปตั้งแต่รัชกาลที่3อันนี้ก็เป็นตัวแทนอำนาจรัฐออกไปแล้วใช่ไหมคะเงินมันก็จะถูกดึงจากท้องถิ่นเข้ามาสู่ส่วนกลางห หรือเจ้าหน้าที่อื่นๆจากส่วนกลางเนี่ยมันก็ทยอยออกไปมันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นทันทีหรือพระสงฆ์ก็เหมือนกันนะคะจากส่วนกลางหรือคนในท้องถิ่นมาบวชในส่วนกลางก็ต้องทยอยออกไปตั้งแต่รัชกาลที่1 2 3เพิ่มขึ้นเป็นลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเห็นภาพการคลี่คลายของรัฐนะคะมันถึงจะมองพ่อค้าในส่วนที่ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงอันนี้เนี่ยได้ชัดขึ้นแล้วเราก็จะพบว่ามันมีการฟ้องร้องต่อส่วนกลางเนี่ยเพิ่มขึ้นมากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3มันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บรู้ว่าปฏิรูปกฎหมายปฏิรูปศาล เดินทางก็ไปฟ้องมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะถ้าเราไปดูเอกสารสมัยรัชกาลที่3ที่4เนี่ยเราจะพบว่าเจ้าเมืองกรมการเมืองเนี่ยถูกฟ้องว่าลักโคกระบือชาวบ้านลักช้างชาวบ้านยืมอะไรชาวบ้านแล้วไม่คืนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะใครเรียนประวัติศาสตร์สังคมมาแล้วก็จะเห็นข้อมูลตรงนั้นบนสไลด์เวลาที่ฉายให้ดูหวังว่ายังไม่ลืมนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มันเราต้องทำความเข้าใจความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ณัฐพงษ์มากนะครับ